โทมัส เอดิสัน นักประดิษฐ์ผู้เปลี่ยนแปลงโลกด้วยไฟฟ้าและเทคโนโลยี โทมัส เอดิสัน เป็นหนึ่งในนักประดิษฐ์ที่มีอิทธิพลและสร้างผลงานมากที่สุดในประวัติศาสตร์เกิดเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 1847 ในเมืองมิลาน รัฐโอไฮโอ สหรัฐอเมริกา เขามีผลงานประดิษฐ์มากกว่า 1,000 ชิ้นรวมถึงสิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของมนุษย์อย่างมหาศาลเช่นหลอดไฟฟ้า ระบบไฟฟ้ากระแสตรงเครื่องบันทึกเสียง และกล้องถ่ายภาพยนตร์เอดิสันไม่เพียงแต่เป็นนักประดิษฐ์เท่านั้น แต่ยังเป็นผู้ประกอบการที่ก่อตั้งบริษัทต่างๆ ที่ยังคงมีบทบาทสำคัญในโลกปัจจุบัน ผลงานของเขาเป็นหลักฐานสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมสมัยใหม่ และการใช้พลังงานไฟฟ้าในชีวิตประจำวัน ชีวิตในวัยเยาว์และการศึกษา เอดิสันเป็นเด็กชายที่มีความอยากรู้อยากเห็น และมีความคิดสร้างสรรค์ตั้งแต่วัยเยาว์แม้ว่าเขาจะประสบปัญหาในการเรียนที่โรงเรียนและลาออกจากโรงเรียนในขณะที่อายุเพียง 12 ปี แต่เขาได้รับการศึกษาจากแม่ที่สนับสนุนการเรียนรู้ของเขาอย่างเต็มที่เอดิสันเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือ และทำการทดลองด้วยตัวเอง ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาแนวคิด นวัตกรรมต่างๆของเขา ในช่วงวัยรุ่นเอดิสันทำงานเป็นช่างโทรเลขและจากประสบการณ์นี้ทำให้เขาได้เริ่มต้นทำการทดลองเกี่ยวกับไฟฟ้าและการสื่อสารทางโทรเลข ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบและสิ่งประดิษฐ์ที่ต่อมาได้เปลี่ยนแปลงโลกวิทยาศาสตร์ ผลงานการประดิษฐ์ที่เปลี่ยนโลก หนึ่งในผลงานที่ยิ่งใหญ่และมีอิทธิพลมากที่สุดของโทมัส เอดิสันคือการประดิษฐ์หลอดไฟฟ้าก่อนหน้านั้น โลกใช้แสงสว่างจากเทียนน้ำมันตะเกียง และแหล่งกำเนิดแสงอื่น ๆ ที่ไม่ประสิทธิภาพเอดิสันจึงมุ่งพัฒนาหลอดไฟฟ้าที่สามารถให้แสงสว่างได้นานและปลอดภัย ด้วยการทดลองใช้เส้นใยต่าง ๆ จนในที่สุดเขาก็ประสบความสำเร็จในการใช้เส้นใยคาร์บอนทำให้หลอดไฟฟ้าของเขาสามารถให้แสงได้นานถึง 1,200 ชั่วโมง ผลงานนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติอุตสาหกรรม และการใช้ไฟฟ้าในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้เขายังได้ประดิษฐ์เครื่องบันทึกเสียงในปีค.ศ. 1877 ซึ่งเป็นเครื่องมือที่สามารถบันทึกเสียงและเล่นกลับได้เป็นผลงานที่แปลกใหม่ และเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาการบันทึกเสียงดนตรี และเสียงสื่อสารในอนาคตเอดิสันได้รับการยกย่องในฐานะพ่อของการบันทึกเสียง อีกหนึ่งสิ่งประดิษฐ์ที่สำคัญของเขาคือกล้องถ่ายภาพยนตร์ ซึ่งเริ่มพัฒนาในปีค.ศ. 1888 และเปิดตัวในปีค.ศ. 1891 สิ่งนี้ทำให้การถ่ายภาพเคลื่อนไหวเป็นไปได้ ซึ่งต่อมากลายเป็นรากฐานของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ที่มีบทบาทสำคัญในวงการบันเทิงทั่วโลก สงครามกระแสไฟฟ้า เอดิสัน vs เทสลา ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 โทมัส เอดิสันมีบทบาทสำคัญใน สงครามกระแสไฟฟ้า ซึ่งเป็นการแข่งขันทางเทคโนโลยีระหว่างระบบกระแสไฟฟ้ากระแสตรงที่เอดิสันสนับสนุน และกระแสไฟฟ้ากระแสสลับที่พัฒนาโดยนิโคลาเทสลาและได้รับการสนับสนุนจากจอร์จ เวสติงเฮาส์ เอดิสันเชื่อว่ากระแสไฟฟ้ากระแสตรงมีความปลอดภัยกว่า และพยายามโน้มน้าวสาธารณชนถึงอันตรายของกระแสไฟฟ้ากระแสสลับอย่างไรก็ตามระบบกระแสไฟฟ้ากระแสสลับของเทสลาสามารถส่งไฟฟ้าได้ไกลกว่า และมีประสิทธิภาพมากกว่าในเชิงพาณิชย์ทำให้กระแสไฟฟ้ากระแสสลับกลายเป็นมาตรฐานในการส่งไฟฟ้าทั่วโลกในที่สุดแม้ว่าเอดิสันจะพ่ายแพ้ในสงครามกระแสไฟฟ้า แต่ชื่อเสียงและผลงานของเขายังคงเป็นที่จดจำ การพัฒนาห้องทดลองMenloParkและแนวคิดการประดิษฐ์เชิงพาณิชย์ หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นของโทมัส เอดิสัน คือการพัฒนาแนวคิดการวิจัย และการประดิษฐ์ในลักษณะของธุรกิจเชิงพาณิชย์ โดยเขาได้สร้างห้องทดลองMenloParkในรัฐนิวเจอร์ ซึ่งเป็นห้องทดลองแห่งแรกในโลกที่มีการวิจัยและพัฒนาในเชิงพาณิชย์ ที่MenloParkเอดิสันและทีมของเขาสามารถทดลองและสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ได้อย่างต่อเนื่องนี่เป็นแนวคิดที่แปลกใหม่ในยุคนั้น และเป็นจุดเริ่มต้นของแนวทางการพัฒนาเทคโนโลยีที่มีโครงสร้าง ซึ่งต่อมากลายเป็นมาตรฐานในการวิจัยและพัฒนาของบริษัทเทคโนโลยีทั่วโลก ช่วงบั้นปลายชีวิตและมรดกของเอดิสัน โทมัส เอดิสัน ได้รับการยกย่องและชื่นชมในฐานะบุคคลสำคัญขององค์การวิทยาศาสตร์ และการประดิษฐ์ในช่วงชีวิตของเขาเองนอกจากการเป็นนักประดิษฐ์แล้วเอดิสันยังเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จในการก่อตั้งบริษัทต่างๆ รวมถึง GeneralElectric ที่ยังคงเป็นบริษัทชั้นนำในปัจจุบัน เอดิสันเสียชีวิตในวันที่ 18 ตุลาคม ค.ศ. 1931 ขณะอายุ 84 ปี เขาทิ้งมรดกแห่งการประดิษฐ์ที่ยังคงมีอิทธิพลต่อวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในยุคปัจจุบัน ผลงานของเขายังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักวิทยาศาสตร์และนักประดิษฐ์รุ่นต่อไป มรดกของโทมัส เอดิสัน โทมัส เอดิสันทิ้งมรดกไว้มากมายสำหรับโลกไม่เพียงแค่สิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของมนุษย์ แต่ยังรวมถึงแนวคิดเกี่ยวกับการวิจัยเชิงพาณิชย์ และการพัฒนานวัตกรรมในลักษณะของธุรกิจแม้ว่าเอดิสันจะเป็นที่รู้จักจากสงครามกระแสไฟฟ้า และการแข่งขันกับนักประดิษฐ์คนอื่นๆ เช่นนิโคลาเทสลา แต่ในที่สุดผลงานของเขาได้สร้างรากฐานสำคัญสำหรับอุตสาหกรรมพลังงาน และเทคโนโลยีที่ยังคงใช้อยู่ในปัจจุบัน แม้จะมีความขัดแย้งทางวิทยาศาสตร์ในชีวิตของเขาเอดิสันได้รับการยกย่องในฐานะพ่อของการประดิษฐ์สมัยใหม่ อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ